นิดๆนะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับบอกว่าบ่ายๆมานี่จะมีฝนฟ้านิดๆหน่อยๆนะครับก็ก็ไม่เป็นไรครับเรือเราเหลืออีกสองเที่ยวนะครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่า เราจัดงานกันมาได้ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขณะนี้นี่ฝนก็โปรยปลายนะครับพระพิรุณก็ให้ความชุ่มฉ่ำสำหรับลูกเรือนะครับ ก็ไม่ร้อนกันเท่าไหร่นะครับ สำหรับเรือเที่ยวนี้นะครับก็มีความสำคัญยิ่งนะครับเรือเที่ยวที่สิบแปดครับ ร่องน้ำที่หนึ่งพรครูบาแม็กครับ ร่องน้ำที่สองสายฟ้าประกายเพชรสองครับ ร่องน้ำที่สาม เพชรเทพโพตากครับเทพโพตากหนึ่งนะครับร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สี่ครับบ่าวยูเทิร์นสี่นะครับพี่น้องโพตากจะได้เห็นเรือเยาวชนโพตากเข้ารอบลึกๆถึงรอบชิงชนะเลิศหรือเปล่า นี่แหละครับสายฟ้าประกายเพชรพรครูบาแม็กและบ่าวยูเทิร์นจะเป็นคนตัดสินในเที่ยวนี้ นะครับก็อย่ากระพริบตาเลยทีเดียว มาแล้ว
เอาละครับร่องน้ำที่หนึ่งของครูบาแม็กจากบ้านหนองคาร่องน้ำที่สองสายฟ้าประกายเพชรสองร่องน้ำที่สามเยาวชนโพตากสามเยาวชนโพตากหนึ่งร่องน้ำที่สิบเป่าอยู่เถิดเรือทั้งสี่ยับทะยานลงจากสุดมุ่งหน้ามุ่งตาก้มหน้าก้มตาสาสะทับลงไปลงไปตอนนี้หนีออกมาชุลมุนวุ่นวายนะครับตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นหมู่ใครเป็นจ่าสารวัตรละเว้ย
นำขึ้นมานิดๆนำขึ้นมานิดๆเพชรโพตากเพชรโพตากเพชรโพตากนำมานิดๆนะครับตอนนี้บ่าวยูเทิร์นบอกว่าโพตากจะหนีไปไหนโพตากจะหนีไปไหนตามด้วยพรครูบาแม็กสายฟ้าประกายเพชรสองสายฟ้าประกายเพชรสองตอนนี้หัวเรือทั้งสี่ลำก่อนข้อหกเก้ากันมาเลย
ไม่มีใครยอมไม่มีใครหอยนะครับตอนนี้หัวเรือยังสูสีดูดีกันเหลือเกินครับตอนนี้มานี่นี่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำเยาวชนโพตากหนึ่งนะครับร่องน้ำที่
ร่องน้ำที่สามกับเยาวชนโพตากนำนิดๆนำนิดๆร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งพรครูบาแม็กพรครูบาแม็กเยาวชนโพตากกับพรครูบาแม็กตอนนี้บดจี้กที่กันเลยโอ้ยพรครูบาแม็กพรครูบาแม็กโพตากโพตากพรครูบาแม็ก พรครูบาแม็กพรครูบาแม็กพรครูบาแม็กเรือเรือ เข้า เส้นชัย โอ้โห ครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้เรือเที่ยวนี้หน่อยครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด เป็นเรือที่ถูกคู่จริงๆครับสำหรับสี่ลำนี้นะครับ สำหรับสามสี่ก็ ยกเรือครับ คาดว่าคู่ชิงชนะเลิศสี่ลำนี้น่าจะเป็นเรือที่ถูกคู่แล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่า